ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลยายไม้นี่เนี่ย
เออ
เออเขาโทรมาจักรอบละ
นู่นแหละตั้งแต่มันบ้านตายนู่นแหละนายมันก็ไม่ได้โทรมาอีก
เนี่ย
ยายก็เลยโพสต์ไปให้มันเห็นน่ะนะมันจะเห็นไหมน่ะโพสต์เราน่ะ บอก
อืม
บอกมันน่ะบอกมันให้รีบมา จะรอแล้วก็เตรียมแล้วเตรียมหลักฐานมาด้วย
อืม
ถ้ามึงไม่มีหลักฐานน่ะกูจะแจ้งความกลับ
อืม
จะบอกมันอย่างนี้แหละ
เขาโทรมาด่าเขาโทรมาด่ายายว่าไงนะ
ก็มึงรีบมา โอ้ยมันด่ายายสารพัดเป็นเหี้ยเป็นสัตว์เป็นอีควายอีโง่มันโอ้ย สุดยอดเลยร้อนเลยแหละยาย
เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิง
เสียงผู้ชายแล้วมันเอพอกับพอแต่ตอนท้ายๆ ไอ้มันพูดไอ้ กับภาษาใต้นะนาย
อ๋อ
ยายเลยบอกมึงพูดอะไรกู กับมึงพูดมึงพูดอะไรกู แล้วกูก็ฟังไม่ออกดอก บอกเลยยายเลยด่ากลับมันว่า ไอ้เหี้ยไอ้นรกเนี่ยก็ยายเลยปิดไอ้วางสายจากมันแล้วมันก็ไม่โทรมาอีกเลย
อืม
โอ้ยด่าเราแบบเป็นพ่อมึงโง่ไง กูยอมรับว่ากูโง่กูเป็นควาย มานั่น ว่าอะไร อะไรนะประดิษฐ์ ประดิษฐ์ศรีประสิทธิ์บอกกูรู้จักกับญาติพี่น้องกูคือกัน ก็มันไม่ใช่ประดิษฐ์ศรีประสิทธิ์เอาแล้วมันเป็นใครบอกอีโง่วันอีควายมันด่าเราอีสัตว์อีเหี้ยอันนู้นโอ้
อืม
บอกว่าผู้ชายเหี้ยไอ้ปากจัดปะนั่น สุดยอด มันว่าเรา
มันด่าไปเลย
มันว่ายายน่ะมีคนแจ้งความว่ายายชอบโกงเขานั่นแหละมึงรีบมา23 24น่ะรีบมากูรอมึงอยู่แล้วมึงเตรียม กันแล้วมึงก็เตรียมหลักฐานมาเลย กูชอบโกงใครกูนั่นกับอะไรกับใครถ้ากูผิดกูยอมรับผิดถ้ามีหลักฐานนะเอามาโลดถ้าไม่มีกูก็จะแจ้งความกลับมึงคือกันแหละมา
อืม
แล้วมิน
อืม
ก็บอกถึงบอกว่ามึงน่ะผ่าน แล้วมึงน่ะผ่านมาเจ็ดญาติน้ำกูนี่เอา มึง แล้วกูเนี่ยเอาเลข7บวก7ไปสิมันได้เท่าไรมึงผ่าน7ญาติน้ำกูเนี่ยผ่านมา14ญาติน้ำแล้วมึงก็รู้ก็แล้วกันแต่คนอย่างกูกูกลัวใครล่ะ เพราะทุกวันเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
อืม
แต่ชีวิต ก็จะตายเลยไม่ตายเลยจะมาอะไรกับเราใช่ไหม
ยายบอกยายบอกว่ายังไงนะบอกว่าไอ้อะไรไอ้ ต๋องอะมันโทรมาอะไรนะ
ยายบอกอย่างนี้ว่าต้องเขาให้โทรมาบอกยายวาดแต่ยายก็โทรไปหายายวาดแล้วยายวาดเขาไม่รับสาย เลยต้องเขาก็เลยให้เบอร์นี่มา
อืม
ก็ใช่นะคิดไหมยายก็เรียกเขาหน้าได้ล่ะ
อ่า
ก็มันบอกว่าใช่อย่างนั้นก็ ก็ฝากยายวาดให้โทรมาหาตองเด้อตองมันนี่สั่งของก็จะมาส่งไอ้ตอนบ่าย 3 โมงนี่นะก็ให้มันโทรกลับมาหาลูกมันเด้ง โอ้ยตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลติดต่อกันเองมันว่า
อืม
แล้วมันก็ วางสายแล้วมันก็ว่าบล็อกเบอร์ยายเลยนะ ยายก็ไม่นั่นยายก็ไม่ได้โทษทียายบอกนายนั่นแหละ
ทั้งสอง อืม
สัก 2 โมงกว่าๆมั้งมันโทรมา
อืม
เออ ว่าได้ แล้วได้เบอร์นี่มาจากไหนยายก็บอกว่าแล้วต้องนะมันให้มา ก็โทรนั่นแหละเพราะเขาก็เคยช่วยเหลือยายยายก็เลย ว่าเขาช่วยโทรให้ก็แค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรทำไมถึง นั่นว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันให้เบอร์กูไปทั่วเลยแล้วมันก็วางสายไปอีกนะ แล้วทีนี้ สักพักเลยไอ้เบอร์ไอ้ ลงไทยด้วย1761เลยโทรมานี่คุณสมหมายมีคนแจ้งความโทรมาจากแจ้งวัฒนะว่าคุณน่ะฉ้อโกงว่า
ไอ้อันไอ้อันไอ้อันเออไอ้อัน
เอ็งก็ว่าเราเลย
อืม
จะก็เอ็งไปฉ้อโกงใครกูก็นอนอยู่บนเตียงกูก็เหมือนคนป่วยติดเตียงน่ะกูไปไหนมาไหนกูก็ลำบาก จะลุกไปไหนก็ลำบากมันคงจะโทรถามใครแถวบ้านมั้งว่าว่าเอ็งไม่ได้ป่วยติดเตียงหรอก แล้วพอเอ็งไปบ้านแยกกลับมาว่าคนป่วยเดินได้เนาะกูก็ไม่ว่ากูป่วยติดเตียงกูก็พอเดินได้กูก็ตอกกระแตะไปบางทีกูเดินไม่ถึงผัวกูก็เอารถเข็นไปมารับกู แล้วมันก็ว่าอีเหี้ยอีซัดอะไรมันไม่แบบไม่มีปีมีคุยน่ะนาย
เอา
ก็ยังว่าลืมแล้วลืมบอกไอ้ปื้มน่ะแล้วให้มันอัดเสียงไว้น่ะ เอ็งลืมว่ะ
อืม คือผมว่าจะถามยายอยู่ไว้อัดเสียงไว้อัดเสียงไว้ไหม
จะเอาเรื่อง นี่มันด่ายายอย่างนั้นยายก็ด่ามันน่ะบอกไอ้เหี้ยแล้วมึงน่ะแล้วมึงน่ะมันยังมึงยังเป็นลูกผู้ชายไหมมึงด่าคนขนาดนี้กูก็แค่ว่ากูอธิบายว่าก็
อืม
นอกมันให้ร้านมันให้โทรก็คือบอกแค่นั้นก็จบ นั่นแหละจะมาอะไรล่ะมานั่นเรามากล่าวหากูทำไม นั่นแหละ
เรื่องแค่นี้มันก็ไม่น่าไปถึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขนาดนั้นดอก
ใช่ ด่าเรา
ก็แค่บอกขอ
ถ้า ด่าเราเทเสียยายก็อดได้นี่ยายก็ด่าขึ้นด้วย ด่ามึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ก็ไอ้สัตว์นรกยายเลยตามสาย
มันจะไปถล่มมันจะไปถล่มป่าเรื่องเหตุผลใดเนี่ยมันเสียเปรียบทีหนึ่งที่ป้าไม่ได้ไปบันทึกเสียงไว้เนี่ยนะ
ก็ยังไป กันนั่นแหละ
เออไม่ได้บันทึกเสียงไว้
แล้วยาย ให้มันมาให้มันมาเดี๋ยวมันเจอว่าคนอย่างอีไม้เนี่ย มันผ่านมาเจ็ดย่านน้ำคือกันกูเคยกลัวใคร
อืม
กูคนอย่างกูเคยกลัวตายนี่โรงพักกูก็ผ่านมาคือกัน
อืม อืม
เออ กูผ่านมาจนกูไม่ที่นี่ราคาหัวกูเป็นแสนๆน่ะมึงคิดเอาแค่นี้ เออ กูก็ไม่ใช่ขี่หมูขี่ม้าหรอกจะบอกให้
อืม มี
มาให้มันเตรียมหลักฐานมันไป
มันต้อง มันต้องมีให้มันต้องมีใครใส่ฟืนใส่ไฟอะไรสักอย่างแหละ
จะป้องกันอีก เอา เออ
มันต้องมีใครใส่ฟืนใส่ไฟสักอย่างนี่แหละถึงให้ตาชิดโมโหกับไอ้อันขนาดนี้ไอ้อันก็ฟังไอ้อันก็ รอฟังจากตาชิดมาที่หนึ่งเออทีนี้ก็ใส่ยายเลยทั้งอีซัดทั้งอีเหี้ย
ไก่อันไหน
ด่าแบบไม่มีเหตุผลมันก็เกินไป
ไก่อันไหน แล้วไอ้อันไหน
อันลูกชีวิตนั่นแหละที่มันโทรไปหานั่นแหละมันน่าจะเป็นไอ้อัน
บอกให้มันมา
อืม
อย่างเองเคยกลัวคน ลืมบอกไป พอเห็นเองโพสต์ได้ก็สักพักหนึ่งยายโป่งโทรมา บอกยายไม้เอ้ยฉันบอกแกแล้ว พวกนี้นะเขาไม่เห็นเงาเองดอกยายโป่งเขาเลิกงานเราก็โทรมาหายายได้พักหนึ่งเลย
อืม
จะบอกนะเขาไม่เห็นหัวเห็นเงาเองดอกยาย ว่านะ บอกโป่งงั้นถ้าโป่งโทรมาว่าอย่างนี้ก็แสดงว่า ก็เห็นโพสต์ยายนี่น่ะบอกฉันก็โทรมาถามยายเดี๋ยวบอกแล้ว ยายอย่าไปยุ่งกับเขา เองก็ไม่ได้ยุ่งเองก็ว่าก็ เองก็นึกถึงบุญคุณที่ต้องมันช่วยเองก็บอกตรงๆนั่นแหละ เองขอความช่วยเหลือจากตองมันก็โทรไปหาปลัดโทรหามูลนิธิหายที่เองมีเขากินมีอยู่มีกินอยู่ตอนนี้นะนางเองก็ขอบคุณแต่แค่มันบ้านให้เองโทรไปบอกแม่มันก็แค่นี้แหละอีกอย่างก็ตังเองไม่มีโทรออกแล้วมันก็เติม ตังให้เองน่ะแค่นี้น่ะมันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเองก็ว่างี้เนาะ คนเราอ่ะถ้าคิดในทางที่ดีใช่ไหมนาย
อืม
ไอ้โปงนั่นแหละยายเอ้ย คนรอบข้างน่ะเขาไม่เห็นดอกไอ้เราก็สงสารหลานอยู่ แต่ถ้าเรายื่นมือไปช่วยเขาร้ายกับพี่น้องเขาไอ้พี่น้องก็ไม่เอาเราคือกัน ก็เมื่อก่อนนี่ก็ยายบาทเขาก็ด่าฉันคือกันเลยยาย แต่ยายวมยายวิทย์นะเขาก็ด่าเห็นยายโป่งพูดว่างั้นแหละ
อืม
จ้ะ
ด่าพี่ด่าน้องหมด สารพัดหมด
ว่า เป็นถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ประสาทเขาละมั้ง
หมอก มาละเองเคยกลัวคนนี้ให้มันมาให้มาหาเองโลดมาหาถึงบ้านนี่
อืม อืม
เราที่เองทำไปก็คือว่านั่นนะ ทำไมมาด่าเองก่อนนะใครเขาจะไปด่ามัน
อ่า
เออ ถ้า ไอ้อันก็เป็นลูกยายวิทย์มันก็ให้มันถามแม่มันว่าป้าเองน่ะเป็นคนแบบไหน เองไม่ยุ่งกับใครแต่ใครอย่ามายุ่งถ้ากัดกูก่อนกูก็กัดคือกันแต่กูกัดไม่ปล่อยด้วย
อืม อืม
จะบอกให้ มันจะใหญ่โตมาจากไหน
อืม
แล้วคู่ก็ไม่ได้ขังหมาตัว ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ต้องห่วงดอกนาย
อืมโทร
กับเพียงแค่เพียงร้อนนิดๆแค่นั้นแหละเพราะไม่เคยเจอใครด่ากันนี่
ก็ลองดู ลองดูวันที่22 23มาแหละมันบอกว่าเห็นมันบอกไก่ปื้มมันบอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกูว่ะ
เออ
ไอ้ปื้มบอกอย่างงี้นะไอ้ปื้มก็โดนเออ
ไอ้ปื้มมันโทรมาก็ไอ้ปื้มมันรับแทนไอ้ปื้มมันก็ปกป้องว่าแม่ผมไปหลอกใครนั่นใครมันก็ปกป้องเรา
เออ
แล้วมันก็ด่านั่นไอ้ปื้มเลยเนี่ยมันด่าไอ้ปื้มไอ้ควายไอ้ควายไอ้ปื้มก็เลยย้อนไปคืนแล้วควายพ่อมึงดิมันก็ย้อนตัวนอกด่ามันก่อน
อืม เออ เออ
เอาวะ ใครด่าใครก่อนล่ะ
อ่า
แต่มามันไม่มีหลักฐาน นั่นมากูก็ยายก็จะเอาคืนคือกัน
ครับ
มันจะเก่งมาจากไหน
ย้ายนา
มาโลด
ย้ายนาจะโหลดไอ้นั่นมาโหลดไอ้อัดเสียงเวลาโทรน่ะ
ลืมบอกนะนายบอกโหฉุนนะ
เออโหลดไปเลยเดี๋ยวจะเผื่อมีใครเดี๋ยวจะเผื่อมีใครโทรมาอีกก็จะได้บันทึกอยู่ในตัว
มันพูด โหลดไม่เป็นนั่นนี่
ให้ปื้ม ให้ปื้มโหลดให้นะ เอางั้น
มันคงไม่กล้านั่นมาแล้วมั้ง
เออ ให้มันมีหลักฐานตรงนี้ก่อน จะได้เอาความเขาได้นะจะได้พูดมาว่าอะไรมาปากคักขนาดนี้
ได้อยู่กันนานแล้วก็เสียหายหายแน่
เออ แต่ความจริงก็รู้อยู่หรอกเนาะว่าใครผิดใครถูกกันนะ เออ ถึงแม่ไม่มีหลักฐานก็คงจะรู้หรอกว่าใครผิดใครถูกมันก็น่าจะ
เราไอ้ อะไรอันนี้มันทำงานอะไร
อืม มันคือหาเลียตะชิดอยู่นั่นแหละ เลียแข้งเลียขา
นั่นแหละมันทำงานอะไรพวกนี้ แต่มันทำงานอะไร
ไม่รู้ทำงานอะไร ไม่รู้ดอกอยู่ชลบุรีนู่น มันเลียแข้ง
อยู่แถวไอ้ มันอยู่แถวบางละมุงใช่ไหม มันน่าจะทำงานโรงงานมั้งพวกนี้
ครับครับครับ
ทำงานมีโรงงาน
ประมาณนั้นแหละ เออเออเออ
ไอ้กระจอกเอ้ย
เออ
แหมแค่ทำงานโรงงานน่ะปากดีเดี๋ยวมึงเจอให้มันมากกันน่ะ
ครับครับเอา
อืม
ยังไงก็แค่นี้แล้วได้เงินก็
จ้าจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนายแค่ร้อนมีกี่นั่นหรอก
ครับครับครับ
จ้าจ้าจ้า
เออไหนก็รอดู รอดูพวกมัน
ครับครับ จ้าไม่ได้กลัวหรอกคุณยังยายน่ะ
ครับ ครับครับครับ
จ้าจ้า